เดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อนนะครับ
นี่เอาออกมาข้างนอก
อ๋อเพราะว่า
โอ้
ตัวนี้มันอับแล้วล่ะครับ
อาบแล้ว
ใช่
เต็มแล้วเต็มแล้วขี้เต็มแล้ว
<laughs> ขี้เต็มแล้วชัดเจนว่า
ขี้เต็มแล้ว
เดี๋ยวให้กินอาหารก่อน นี่มีเพื่อนๆเยอะเลยข้างนอกเลย
มีเพื่อนๆเยอะเลย
กินไหมล่ะ
ตัวอ้วนๆสุดชื่อว่าสมหวัง
อ๋อกินไก่เหรอ
<laughs> กินไก่มีไก่อีกนะในตู้เย็นเดี๋ยวให้กินก่อน
ไก่
อาหารเปียก
ชอบกินไก่
เราจะให้อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้สูดอากาศก่อน เพราะว่า ข้างนอก
ล้างมือ
น่าจะ
อะไรเนี่ย
อากาศถ่ายเทนะครับ
อุ้ยเหี้ย
ฝากต่อหน่อยเดี๋ยวไปทำความสะอาด
นั่งดูอะไรเนี่ย
ที่นอนก่อน ที่นอนของแมวก่อน
หน้าหนูเป็นสามเหลี่ยมเชียเห็นไหมเป็นสามเหลี่ยม
เอาวางไว้ตรงไหนอะ
ในกล่อง
ในกล่อง
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
ไปไหนไปไหน
จะไปไหนเล่นแถวนี้น่ะ
แถวนี้
อ๋อไปขูดเล็บ
อ๋อไปขูดเล็บบ้าง
กูเล็บทำความสะอาดเล็บ
ใช่ขูดเล็บ
อือฮึ
อุ้ยแม่ไปรีบเลย
เอา ไปไหนอีก เฮ้ยเอาเข้ามาก่อน เอาเข้ามาก่อนอุ้มเข้ามาก่อน เมื่อกี้วิ่งหนีได้ด้วยครับ
วิ่งหนี
เอากรงมาตากไว้นะครับ
จับสุน
ส่วนแมวก็ตามกลับมาแล้ว
แมวน้อยจม
เมื่อกินข้าวอิ่มแล้วแบบเดินไปไหนมาไหนได้อะ นะอันนี้เดินได้นะครับอ๋อพักตรงนี้แหละ
เดินได้แค่นี้
เดินได้แค่นี้ ตามมาจับหน่อยหรือว่าจะเข้าไปข้างใน จับหน่อยจับหน่อยมันเปียกน้ำฝั่งนั้น
ไม่อาบน้ำ
ที่จริงแมวอยากเดินเล่นอยู่นะครับแต่กลัวเดินไปมั่วครับ ต้องทำที่กั้นไว้ ไม่ให้ออกไปเลย เนาะ แมวกระโดดไม่ได้ครับแต่จะเดินไปเรื่อยๆได้
เขาก็คงอยากเดิน
เขาคงอยากเดินไม่อยากอยู่ในกรงแน่นอน
อุ้ย
เมื่อวานก็ไปหาหมอตั้งวันหนึ่งกลางคืนอีก ปกติคงจะเป็นอิสระนะครับไปนั่นไปนี่นาน
ถ่ายวิดีโอไว้แล้วก็เราก็จะรู้นะครับ
ค่อยๆไม่ต้องเดินเร็วแล้วก็ นอนตากลมก่อนก็ได้ครับ
ขอยกมาก็ได้ เอาวางนี้ที่เดิมก็ได้นี่น่าจะสะอาดสะอาดหน่อย แมวก็อยากเดินเล่นนะครับ แมวก็อยากเดินเล่น แต่ของเรามันที่มัน
ที่มันไม่ได้กว้างพอ
ไม่
ไม่ใช่มันไม่ได้ล้อมรั้วไว้
คล้ายๆ <laughs> มันไม่ได้ล้อมรั้วนะครับ <chuckles>
เพราะว่า
อาจจะเดินไปเล่นมั่วก็ได้ครับ
ถ้าเดินไปเขาก็ถ้าเขาเดินเล่นได้เงี้ยเขาก็คงเข้าไปในป่าแล้ว
อืม เขาก็คงไปเรื่อยๆเรื่อย
ใช่
ๆให้เดิน เออ ลองปล่อยให้เดินไป
ไม่
ลองปล่อยให้เดินเลย
มันจะจับยาก
ลองปล่อยให้เดินจะเดินไปไหนบ้างอ่ะ
เหมือนดูแล้วเขาน่าจะชอบอยู่กับธรรมชาติมากกว่า
สูดอากาศด้วยครับ <chuckles>
อืมน่าจะชอบแบบที่โล่งๆอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เย็นเรื่อยๆเรื่อยๆแหละ
อืม
อ่ะ นอนพัก แต่เราก็คงไม่ได้นั่งเฝ้าตลอด
ไม่ได้นั่งเฝ้าแต่เราจะผูกไว้ เดี๋ยวผูกไว้กับต้นมะละกอแล้วเราก็จะมาดูเรื่อยๆแต่ตอนเช้าอะ ต้องเอาเขาออกไป
เอามาผูกไว้เลย
เอามาผูกเพราะว่าตอนเช้าตรงนี้มันร่มเนาะ อืม
ค่อยหาวิธีแก้ไขที่เป็นกรงอีกทีนึง
ถ้าเกิดเขามาแบบสูดอากาศ ถ่ายเทอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็หัดเดินไปด้วย เขาน่าจะโอเคมากกว่าเนาะ
<chuckles> อันนี้หมอว่าตัวผู้นะ
ฮะ ตัวผู้ไงนะเห็นแล้วมันมีไข่ด้วย
หมอว่าตัวผู้ อ้าว <chuckles>
เออ ไปไหนคะ
ลองปล่อยอีกทีหนึ่ง
อ๋อเข้าไป
อ๋อ
เอ้
อ๋อเข้าในถ้ำ
ยเดี๋ยวพี่สมหวังชอบเข้าถ้ำ
<chuckles>
<laughs> หยิบของพี่สมหวังใส่ก่อนเนาะ
อันนี้เราผูกไว้ก่อนนะครับ กับอาหารครับ ก็ เพราะว่ามันเป็นทุ่งนานะครับ กับป่าด้วย ถ้าไม่ผูกไว้กลัวคลานไปมั่วครับ เดี๋ยวเราจะหาซื้ออุปกรณ์ก่อนนะครับ ที่อาจจะเป็น อะไรนะ เชือกนี่แหละครับ เชือกผูกแมวจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเพื่อเชือกที่หามาผูก ทั่วไป พักตรงนี้แหละ อยู่ตรงนี้แหละ บรรยากาศดี